ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Naratarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะ ช่วง เดือนพฤษภาคมปี 2567 นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะว่า พลังงานความรักของคุณนะคะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมถุน ไพ่10เหรียญขึ้นมานะคะ พลังงานความรักของคุณ ดูมีความสุขจังเลยนะคะ เมถุนในช่วงนี้ โอเค นกรู้สึกว่าคุณ ถ้าคุณมีปัญหากันอยู่ในช่วงนี้ คุณมีโอกาสที่จะ ได้กลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่มีความรู้สึกว่าผูกพันกันเนาะ คุณคิดที่จะจริงจังกับคนคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมี คนเข้าหาเยอะนะคะ มีโอกาสเข้ามามากมาย แต่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ คุณอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาอะค่ะนะ จริงจังนะคะ พลังงานของคุณนะ คุณดูมีความสุข มี ความพึงพอใจในความรักครั้งนี้นะคะ อย่างที่นกบอกอะว่าถ้าเกิดมีปัญหากันก็มีโอกาสเคลียร์ใจแล้วก็ได้ไปต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูซิพลังงานฝั่งเขาเป็นยังไงคะ การปรับตัวนะคะ การเปลี่ยนแปลงจากฝั่งเขา เขาคนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ให้ความรักครั้งนี้ไปต่อได้ ให้ความรักครั้งนี้ มันดีขึ้น นกเห็นถึง การที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ การเดินทางมาหรือว่าแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงที่เขาจะแบบ ทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากขึ้น คุณจะเห็นได้ว่าเขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะเนี่ย เพราะว่าเขารักคุณอะเหมือนเขาชัดเจนในใจแล้วว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่เขารักแล้วก็ปรารถนามากๆ อยากจะ ได้คุณมาเป็นคนรักอะไรแบบนั้นนะคะนะ ในช่วงนี้นะคะ พลังงานของเขาเนี่ย เห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆนะคะ คุณมีผลต่อใจเขามากๆ เขารู้สึกอย่างไรคะ นั่นแหละ เขาก็อยากสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ ใช่ เป็นคนที่เขาแล้วนะคะ ในใจ เลือกคุณแล้ว ไพ่ The Empress นะ ว่าคุณเป็น คนที่ เขารักแล้วก็ปรารถนา ที่จะอยู่ด้วย ให้เป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างนั้นนะคะ นกมองว่าความรักครั้งนี้กำลังจะ พัฒนาไปอีกขั้น เขาคิดถึงการที่ อยากจะแสดงความรักความชัดเจนให้กับคุณ ได้รับรู้นะคะ สามถ้วยนะคะ พลังงานของเขาเนี่ย เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งกับคุณมากขึ้นนะ เหมือนเขาอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเอง ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขา ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณแล้วก็ เพิกเฉยหรือไม่ค่อยเห็นความสำคัญของคุณนะนกมองว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองนะ เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปนะคะเขาอาจจะแบบ มีเพื่อนมีสังคมนะคะสนใจสิ่งอื่นทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้แล้วก็ ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปอ่ะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ คนคนนี้บางคนคุณอาจจะไปเจอกับคนที่แบบทำงานเยอะนะ แต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่าพลังงานในช่วงเนี้ยเหมือนเขากลับมาเห็น ความดีงามของคุณคุณค่าของคุณมากขึ้นนะคะเขาจะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นนั่นเองนะ มาดูซิว่าเขาจะทำอย่างไรนะคะคนคนนี้นะสิ่งที่เขาจะทำนะคะ เขาไม่อยากจบกับคุณนะคะคนคนนี้นะ เขาไม่อยากทำให้คุณอึดอัดใจหรือณเวลานี้ถ้าเกิดคุณมีประเด็นกันไปเนี่ยนกมองว่าคนคนนี้เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ เขาอยู่ไม่ได้นะคะที่จะแบบไม่ได้คุยกับคุณไม่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ นะเหมือนเขาจะติดต่อคุณมานะคนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะเป็น คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะมีพลังงานของธาตุลมธาตุไฟธาตุดินขึ้นมา เขาจะกลับเข้ามา เขายังมีความหวังในความรักครั้งนี้นะคะ หรือถ้าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าเขาไม่ใส่ใจคุณมากพอนะจะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น เขาจะมี การพูดถึงอนาคต ระหว่างคุณและเขาอย่างแน่นอนนะบางคนมีการเงียบนิ่งกันไปนะคะแต่คนคนนี้เขายัง มั่นคงกับคุณอยู่นะคะ เหมือนคนคนนี้เขาจะแบบ ทำงานสร้างความมั่นคงอะไรอย่างนี้นะที่นกเห็นนะคะเขาอาจจะแบบ โฟกัสเรื่องงานเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะมาง้อคุณนะคะคนคนนี้ เขาจะติดต่อคุณมาถ้าคุณไม่ได้คุยกัน มาดูแนวโน้มนะคะหรือว่าไพ่สรุปเป็นยังไงนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ เขาจะมาง้อคุณจริงๆนะคะ น่าจะมีประเด็นกันนะ หรือมีสิ่งที่แบบ เสียใจเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้น คนคนนี้เขาอาจจะเคยหายไปจากคุณ ไม่ใส่ใจคุณนะคะ เขาจะมาง้อคุณนะ เขาอาจจะทำงานมากจนเกินไป ปล่อยปละละเลยคุณอะไรแบบนี้ คนคนนี้เป็นคนไกลได้นะ ชาริออต กรกฎนะคะ คนที่มีความแตกต่างกันได้เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะเนี่ย คุณจะเห็นว่าเขาจะกลับมาทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากขึ้น ดูแบบ ใส่ใจคุณมากขึ้นนะนี่คือพลังงานความรักของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนโสดกันบ้างค่ะ เมถุนนะคะ คนโสดเป็นยังไงคะ High Priestess The Star อุ้ยในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะสำหรับคนโสด มีเสน่ห์น่าค้นหา เสน่ห์แบบคูณ2คูณ3เลยนะ เหมือนเป็นช่วงที่คุณอยากอยู่กับตัวเอง คุณเหนื่อยกับความรักมามากพอแล้วนะคะ หรือบางคนก็เหนื่อยกับงานกับชีวิต อยากจะพักนะคะ แล้วเป็นช่วงที่คุณแบบ ดูแลตัวเอง มากๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ ขอขยายไพ่สีดำ บางคนอยู่ในช่วงของการที่ move on กับความรักที่จบไปแล้วก็ได้นะคะ คุณกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นไงคะ จะมีคนเข้ามาไหม คนโสด คนโสดเนี่ยทุ่มเทเรื่องงานมากๆเลยนะ นกไม่เห็นเด่นชัดว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ คนโสดเนี่ยทุ่มเทในเรื่องของการงาน แล้วบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงของการ move on เนี่ยที่นกบอกคุณจะทำสำเร็จ คุณจะเข้มแข็งนะคะ คุณจะกลับมาเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ให้ระวังนะคะ คนที่เขามีพันธะภาระอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเข้ามานะคะ ดึงคุณเข้าไปเป็นคนในความลับของเขาได้ เป็นบุคคลที่3ได้นะคะ ต้องระวังในเรื่องนี้นะ เพราะว่าโดดเด่นขึ้นมาเนาะ บางคนยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ อาจจะยังแบบ อย่างที่บอกบางคนอาจจะ move on ได้ บางคนก็อาจจะยังอยู่ในช่วงระหว่างของการทำใจนะคะ ยังรักยังคิดถึงอยู่ก็ได้นะ โฟกัสเรื่องการงานจริงๆค่ะนะ คนใหม่ๆยังไม่โดดเด่นนะคะ คนโสดในช่วงนี้นกมองว่าคุณกำลังจะ มองไปข้างหน้ากำลังที่จะมองหาอนาคตมองหาความมั่นคงให้กับตัวเองซะมากกว่าในเรื่องของความรักอ่ะก็ชัดเจนเลยนะขึ้นไพ่สี่ดาบเนี่ยเหมือนเป็นช่วงระหว่างเวลาที่เราพักนะคะเรายังไม่พร้อมยังไม่อยากที่จะมีใครในช่วงนี้อยู่กับตัวเองให้สบายใจไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ทุ่มเทในเรื่องของงานการวางแผนอนาคตนะคะ <coughs> แล้วก็ ในเรื่องของความรัก ชาวเมถุนนกมองว่าคุณเนี่ย ปกป้องหัวใจตัวเองมากขึ้นคุณแข็งแกร่งมากขึ้นคุณ รักอย่างมีสติมากขึ้นนะคะคุณคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตแบบ ละเอียดมากๆนะคะหลังจากนี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็ ประมาณนี้นะคะนกขอจบคำทำนายให้กับคุณแต่เพียงเท่านี้นะคะขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ